เชิญครับ
คุณเจษฎาคุณวันวิสาครับยังไงก็ตามก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ระดับน้ำหลายจุดแม้จะเริ่มมีระดับที่ลดลงนะครับแต่ว่าน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ยังคงท่วมสูงอยู่ครับ พาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนที่บ้านเวียงใต้นะครับที่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับจุดนี้นะครับชาวบ้านนะครับต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกหมู่บ้านนะครับเพราะระดับน้ำในหมู่บ้านท่วมสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่นะครับยังกังวลกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่เพราะอาจมีน้ำจากอำเภอเชียงคำไหลมาสมทบทำให้ต้องเร่งวางกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำที่จะเข้าบ้านครับ
จากปีที่แล้วเนาะ เจ้า
ไม่กลัว
เจ้าเลยกว่า
ก็ระวังนี่ฝนมันตกมากี่วันนะครับ
ฝนหลายวันแล้วนะเจ้า2-3 วันติดกันนี่ละเนาะ
ถ้ามันท่วมมันจะท่วมไหมนะครับ
เจ้า
หลายวัน
หลายวันเจ้าที่นี่เป็นแอ่งมันเจ้าอันนี้เป็นก้นกระทะเลยค่ะจะท่วมก่อนแล้วก็จะแห้งที่หลังนะคะ
เคยท่วมเมืองสุดกี่วันครับ
โอ้ปีที่แล้ว10 กว่าวันกันนะ ที่มันขังอยู่นี่นะ
ส่วนที่ถนนหน้าโรงพยาบาลเทิงนะครับที่มีน้ำท่วมขังจากฝนที่ตกหนักจนส่งผลกระทบต่อการเดินทางเข้าออกและก็รักษาตัวของผู้ป่วยที่ต้องเดินทางด้วยความยากลำบากนะครับล่าสุดสถานการณ์น้ำได้ลดลงคลี่คลายแล้วนะครับแม้จะมีน้ำท่วมขังอยู่แต่ตอนนี้ก็สามารถเปิดรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาภายในโรงพยาบาลได้ตามปกติแล้วครับ
ตอนเช้าได้ประกาศไปว่าขอรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินส่วนผู้ป่วยทั่วไปนะครับหรือว่าผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินเนาะขอชะลอหรือว่า ประเมินเป็นครั้งๆและจะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็เวลา 14 นาฬิกาเกือบ 15 นาฬิกานะครับปริมาณน้ำก็ลดลงนะครับจากของเก่า 100% ตอนนี้เหลือประมาณ 30% นะครับผมก็ทางสัญจรทางด้านหน้าเนาะทางโรงพยาบาลก็สามารถสัญจรเข้ามาได้แล้วแต่ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับเป็นบางจุดนะครับส่วนนี้ครับ ส่วนการเปิดรับผู้ป่วยตอนนี้ เนื่องจากประกาศที่ผ่านมาเนาะเรายังไม่ได้ประกาศทับว่าเรายังไม่ได้ประกาศซ้ำว่าสามารถรับได้แต่ถ้าเข้ามาเรารับได้หมดครับตอนนี้ครับสามารถให้บริการได้ตามปกตินะครับผม
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลตับเต่านะครับที่เกิดน้ำป่าไหลหลากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมล่าสุดสถานการณ์ในพื้นที่ระดับน้ำในแม่น้ำงาวครับก็แม่น้ำงาวนะครับก็เริ่มที่จะลดลงสู่สภาวะปกตินะครับแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังในพื้นที่เพราะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าหากมีฝนตกลงมาหนักซ้ำก็อาจมีน้ำป่าไหลหลากอีกครั้งครับ ด้านนายอเนกปันทยมนายอำเภอเทิงนะครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานการณ์โดยระบุว่าภาพรวมสถานการณ์ดีขึ้นนะครับในพื้นที่อำเภอเทิงแต่ก็มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบนะครับมีความเสียหายตอนนี้มีอยู่จำนวน7ตำบล22หมู่บ้านแล้วก็420หลังคาเรือนครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับคือแม่น้ำอิงนะครับจุดที่แม่น้ำจากอำเภอเชียงคำแล้วก็แม่น้ำหงาวนะครับที่ไหลมาจากตำบลตับเต่าแล้วก็ตำบลหงาวตอนนี้ไหลเข้ามาพื้นที่แล้วนะครับแต่ล่าสุดระดับน้ำตรงจุดนี้เริ่มที่จะลดระดับลงไปบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายยังคงต้องเฝ้าระวังไปอีกถึงวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับปภ.ได้มีการแจ้งเตือนนะครับว่าแม่น้ำสายที่อำเภอแม่สายนะครับอาจจะล้นตลิ่งในช่วงเวลา 19 นาฬิกาวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณโกวิทครับ